แต่ในขณะเดียวกันไอ้คนที่มันทำให้เกิดเรื่องวันนี้นะคะมันลอยนวลไปไหนทำไมคุณไม่ไปทวงถามมัน ดิฉันไปเห็นคอมเมนต์แล้วก็ยิ่งแปลกใจตกใจมากที่มีคนไปเม้นต์บอกว่าเอาทำไมไม่ไปทวงเอากับไอ้คนที่มันทำล่ะ หรือจะเป็น ไปถามไอ้อภิสิทธิ์สุเทพแต่เขาบอกว่า พวกนั้นสมควรที่จะติดคุกมันคนละเรื่องไหมคะ มีเรื่องที่จะต้องมา คันปากหลายประเด็นเลยทีเดียวโดยเฉพาะประเด็นของหมอเหวง นะคะซึ่งก็เป็น แกนนำนปช ทุกวันนี้ก็ยังคงเป็นอยู่มั้งคะเพราะว่าเขายังไม่ได้ ก็คือยังไม่ได้แบบมีการ ยุบหรืออะไรองค์กรนี้ไปเพียงแต่ว่ามันไม่ได้มีบทบาทอะไรแล้วนะฮะว่าแต่ละคนนี่ก็ แยกย้ายกันไปนะคะบ้านใครบ้านมันนะซึ่ง แม้กระทั่งตัวประธานเองเนี่ยนะฮะวันนี้ก็ไปอยู่ฝ่ายตรงกันข้ามกับพวกเรา นะทีนี้การโพสต์ของหมอเหวงเนี่ยนะฮะหลังๆมาเนี่ยมันก็ดูออกแหละว่าไม่ได้เป็นเหมือนเดิมแล้วนะคะแล้วก็การเคลื่อนไหวต่างๆเนี่ยนะคะก็จะไปทางฝั่งนะคะที่เป็นส้มซะมากกว่า นะคะเขาก็ออกมาพูดเดี๋ยวมาคุยกัน นะคะใช่อย่ามาเหวงค่ะเมื่อไหร่มึงจะไม่เหวงเอางี้ดีกว่า นะเมื่อไม่นานมานี้เองนะคะก็โดนคุณพิพัฒนชัยไพบูลย์เนาะจัดหนักไปทีนึงแล้วก็ยังไม่จบนะคะ คือดิฉันบอกว่าวันเนี้ย คือทุกคนเนี่ยนะคะเขาพยายามที่จะ ยกตัวอย่างนะคะเรื่องแบบนี้มันไม่ได้เป็นเรื่องอะไรที่ ใครจะไปลืมมันลงง่ายๆแต่ดิฉันไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงเพิ่งจะขุดเรื่องนี้ขึ้นมา เหมือนกับพยายามที่จะตีเรื่องนี้ให้เป็นกระแสเพื่อเอาพวกพ้องเอาคนแบบหาพวกหาอะไรอย่างเงี้ย นะคะทั้งที่ก็รู้อยู่แก่ใจว่าเรื่องนี้มันทำไมถึงดำเนินการไปยังไงอะไรยังไง นะคะ ถ้าคนที่เป็นนปชเนี่ยนะคะ เป็นแกนนำนปชยังไม่รู้แล้วจะมีใครรู้คะ เพราะว่าเรื่องนี้อย่าลืมนะคะว่าตัวเขาเองเนี่ยนะคะเขาก็ดำเนินการโอ้ทำเรื่องถึงขนาดที่ไปจ้างโรเบิร์ตอัมสเตอร์ดัมมาทำ เพื่อที่จะดันเรื่องนี้นะคะเข้าไปสู่ศาลโลกนะศาลอาญานะคะของโลกเนี่ยเพื่อนำเรื่องนี้เข้าอะไรตอนนั้นเนี่ยเราก็ตื่นเต้นกันโอ้โหมีความหวังกัน ดิฉันบอกว่าทำไมเขาถึงคิดว่าพรรคเพื่อไทยหรือทักษิณดร.ทักษิณนั้นเนี่ยหลอกคนเสื้อแดงหลอกใช้หลอกอะไรคือจะพูดอย่างนี้อยู่เสมอ แต่ในขณะเดียวกันมีคนคิดบ้างไหมคะว่าจริงๆแล้วคนที่หลอกเสื้อแดงน่าจะเป็นพวกคุณมากกว่า ก็ถ้ามากันอย่างนี้ก็ไม่รู้จะพูดยังไงอะค่ะ นะคะ คือถ้ามาอย่างนี้คือมันก็ประมาณนี้ถูกไหมคะ เพราะนั้นดิฉันบอกว่าเลิกเถอะ นะคะอย่ามาหากิน กับ คนเสื้อแดงเลยอย่ามาโหนคนเสื้อแดงเลยค่ะ นะคะว่าวันนี้คนเสื้อแดงส่วนใหญ่เนี่ยเขาทำใจแล้วกับเรื่องนี้เพราะว่ามันผ่านมาหลายปี แล้วทุกคนก็รู้นะคะว่าเพราะอะไรมันถึงดำเนินการอะไรไม่ได้ ไม่ใช่ว่าทุกคนไม่รู้ นะคะซึ่งดิฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าการที่เขาเอาเรื่องนี้มาพูดเนี่ย หรือมาทวงบุญคุณเอากับพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาต้องการอะไร จะหาคนที่รับผิดชอบนะกรณีของคนเสื้อแดงเนี่ยได้เท่ากับพรรคเพื่อไทยไหมแม้แต่พวกคุณเองซึ่งเป็นตัวตั้งตัวตีเป็นคนที่นำพาคนออกไปเนี่ย พวกคุณก็ แทบไม่ได้รับผิดชอบอะไรเลยเหมือนกัน เพราะรู้อยู่แล้วว่ามันทำไม่ได้ แต่วันนี้ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าหยิบเรื่องนี้ขึ้นมาพูดทำไม นะคะดิฉันบอกว่ามันก็ควรจะปล่อยให้มันเป็นไปตามกลไกของมันคุณณัฐวุฒิเองก็กำลังดำเนินเรื่องนี้อยู่ นะคะการจ่ายเงินเยียวยาในสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์เนี่ยถูกด่านะคะรัฐบาลยิ่งลักษณ์เนี่ยพูดจริงๆเลยฉันบอกว่า อันนี้เราพูดกันตรงๆนะคะไม่ต้องมีโลกสวย การที่รัฐบาลยิ่งลักษณ์เนี่ยถูกด่าแล้วก็ถูกพวกสลิ่มมันอะไรนู่นนี่นั่นส่วนหนึ่งก็มาจากเรื่องนี้ด้วย การจัดตั้งรัฐบาลโดยเอาแกนนำนปชเนี่ยนะคะมาอยู่ในรัฐบาลมาเป็น รัฐมนตรีหรือแม้กระทั่งการจ่ายเงินเยียวยาให้กับคนเสื้อแดงผู้ได้รับผลกระทบทางการเมืองนู่นนี่นั่นเนี่ย ตอนนั้นดิฉันบอกว่าเขาโดนด่าเยอะนะ แต่ในขณะเดียวกันไอ้คนที่มันทำให้เกิดเรื่องวันนี้นะคะมันลอยนวลไปไหนทำไมคุณไม่ไปทวงถามมัน ดิฉันไปเห็นคอมเมนต์แล้วก็ยิ่งแปลกใจตกใจมากที่มีคนไปเม้นบอกว่าเอาทำไมไม่ไปทวงเอาไอ้คนที่มันทำล่ะ หรือจะเป็น ไปถามไอ้อภิสิทธิ์สุเทพแต่เขาบอกว่า พวกนั้นสมควรที่จะติดคุกมันคนละเรื่องไหมคะ นะคะ มันคนละเรื่องถ้าจะถามหาความรับผิดชอบกันขนาดนี้ฉันบอกว่าเอ้า แล้วจะให้เพื่อไทยทำยังไง นะคะ ตอนนี้นะคะพูดก็พูดค่ะ เขาก็พยายามที่จะทำเรื่องนี้อยู่แล้วแล้วก็อาจจะทำเงียบๆก็ได้เขาไม่จำเป็นต้องกระโตกกระตาก คุณพยายามทำเรื่องนี้ให้มันเป็นกระแสขึ้นมาเพื่อจะโจมตีพรรคเพื่อไทยเพื่อมุกพุ่งเป้าไปที่พรรคเพื่อไทย ให้คนน่ะรู้สึกว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยทิ้งมวลชนอย่างที่ถูกกล่าวหากันมาโดยตลอดแหละ ซึ่งถามว่าถ้ารักประเทศจริงเห็นกับคนเสื้อแดงจริงๆซึ่งคนเสื้อแดงส่วนใหญ่เขาสนับสนุนดร.ทักษิณคนเสื้อแดงส่วนใหญ่ที่ออกมาต่อสู้เพราะอยากให้ท่านดร.ทักษิณกลับบ้านแล้วที่เขาออกมาต่อสู้เพราะเขาเรียกร้องความยุติธรรมคนเสื้อแดงไม่ได้เกิดนะจากการที่จะมีใครมานำ เสื้อแดงที่แท้จริงก็คือเขาเป็นเสื้อแดงเพราะเขาไม่ได้รับความเป็นธรรมและเป็นคนเสื้อแดงที่ไม่คือพูดง่ายว่าเขาไม่ชอบ นะคะหรือเขาเห็นความอยุติธรรมแล้วเขารับไม่ได้ นี่คือ ที่นั้นบอกว่านี่คือสารตั้งต้นที่ทำให้เราเป็นเสื้อแดงและนี่คือสารตั้งต้นของการเป็นเสื้อแดงไม่ใช่เป็นเพราะแกนนำหรือไม่ใช่เป็นเพราะใครคนไหน คือมันมีส่วนร่วมกัน นะคะเป็นแนวร่วมกันอะไรกันก็จริง แต่คนเสื้อแดงไม่ได้เป็นสมบัติของใครนะที่จะจูงหรือจะเอาคนเสื้อแดงเนี่ยนะไปบอกว่า อยู่ภายใต้อะไรของฉันเนี่ยไม่ใช่ นะคะเพราะฉะนั้นการออกมาพูดอย่างนี้ดิฉันก็เลยรู้สึกว่าไม่แฟร์ ที่วันนี้จะมาพูดอย่างนี้ นะคะ สวัสดีค่ะ
Groups that we're dealing with.
ใครที่เข้ามาแล้วนะคะก็ แชร์ให้ได้เลยค่ะแชร์ไปเลยค่ะ ดิฉันกำลังจะมองว่าการที่มีการมาทวงบุญคุณพรรคเพื่อไทยเนี่ย นะคะพูดทำนองว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยได้ประโยชน์จากคนเสื้อแดง แล้วดิฉันถามว่า คนที่ได้ประโยชน์จากคนเสื้อแดงเนี่ยมีแต่พรรคเพื่อไทยเหรอคะ แล้วก็ไปดูนะคะว่าการเม้นอะไรแต่ละอย่างของคนที่ได้อ่านข่าวนี้หรือไปเห็นโพสต์นี้เข้าเนี่ยนะคะก็เป็นเอกฉันท์ค่ะนะคะไม่มีใครเอาด้วยกับคุณเพราะวันเนี้ย มันอยู่ในยุคที่นะคะมันควรที่จะมีการช่วยเหลือกันหรืออะไรกัน นะคนเสื้อแดงส่วนใหญ่เขาก็เข้าใจค่ะเพราะในปี57เนี่ย ในช่วงที่ หลังการเลือกตั้งปี54นะรัฐบาลยิ่งลักษณ์ก็ได้ทำการเยียวยาอะไรกันไปแล้ว นะคะซึ่งในเงื่อนไขนั้นเนี่ยนะคะที่ฉันก็บอกว่าทุกคนก็รู้นะคะว่าการรับเงินเยียวยาก็คือหมายความว่าจะไม่เอาเรื่องหรือจะไม่มีการดำเนินคดี ดังนั้นเขาก็เลยมาแก้ตรงที่ว่า โอเคในลักษณะในการที่จะไปเอาผิดหรือในการดำเนินคดีแบบนั้นเนี่ยไม่ได้แต่ว่าบุคคลนะคะคนที่เป็นญาติของ คนที่เสียชีวิตหรืออะไรเนี่ยสามารถที่จะไปดำเนินคดีได้ด้วยตัวเองก็คือแบบแยกกันออกมาอะไรประมาณนี้นะคะถ้าดิฉันจำไม่ผิดนะ เขากำลังจะทำเรื่องพวกนี้ซึ่งญาติพี่น้องคนไหนนะที่มีความต้องการที่จะดำเนินคดีก็เข้ามาทำคือเรื่องนี้ นะคะ แทนที่คุณจะไปช่วยดูว่าเฮ้ยมันจะหมดอายุความหรือยังว่าไอ้คนที่มันก่อเรื่องนะคะมันถูกดำเนินคดีหรือว่ามันอยู่ดีกินดีไหมเนี่ย ดีกว่าไหมคะ คือรู้สึกเสียใจนะคะ เพราะว่าอย่างน้อยๆถึงแม้ว่าจะไม่ชอบเขาแต่ก็ไม่คิดว่าจะเป็นไปได้ขนาดนี้ นะคะ เขาโพสต์เอาไว้เมื่อเช้านี้ค่ะบอกว่า15 ปีแล้วที่เพื่อไทยได้อานิสงส์จากการตายของวีรชน เสื้อแดงปี53กว่า80ศพ กว่า80ศพจะทวงความยุติธรรมให้เมื่อไหร่ อย่าทวงบุญคุณนะคะ 7.5 ล้านครับใครยอมให้ค่าครอบครัวตัวเองแลกเงิน 7.5 ล้านบ้าง นี่พูดนี่เหมือนกับว่าพรรคเพื่อไทยไปทำให้คนตาย แล้วก็เอาเงิน 7.5 ล้านฟาดหัวแหละคะเอง ทำไมพรรคเพื่อไทยซึ่งเป็นคนที่เข้ามาช่วย เป็นคนที่มาจ่ายเงินเยียวยา ทำไมถึงถูกด่า แต่ไอ้คนที่มันทำให้เกิดเหตุทำให้คนเสียชีวิตเนี่ยนะ 99 ศพหรือที่คุณพูดถึง 80 ศพเนี่ย นะคะมันถูกใครทำคุณไม่รู้เหรอ ทำไมถึงมาบอกว่าพรรคเพื่อไทยได้อานิสงส์จากการตายของวีรชนเสื้อแดงปี 53 แล้วทำไมคุณถึงไม่พูดล่ะคะ ว่านอกจากได้อานิสงส์แล้วเนี่ยเขายังได้อะไรต่ออะไรอีกเยอะแยะนะคะที่เป็นพรรคการเมือง ที่ถูกมองว่าเป็นพวกเดียวกันกับเสื้อแดงอย่างเงี้ย อะไรคืออานิสงส์ที่พรรคเพื่อไทยได้คะ เพราะในปี 57 ก็ถูกรัฐประหาร ยิ่งลักษณ์ก็ถูกยึดทรัพย์ นะคะ มีคดีจำนำข้าวอีกมันคืออานิสงส์อะไร แล้วก็นับตั้งแต่มีการ สลายการชุมนุมปี 53 พรรคเพื่อไทยจะได้อานิสงส์อะไรจากตรงนี้คะ ตรงกันข้ามหลังจากที่การชุมนุมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะมันอ่อนไป มันเริ่ม หลังจากรัฐบาลประยุทธ์เข้ามาแล้วก็มีเลือกตั้งปี 62นะคะกลุ่มคนเสื้อแดงก็พูดง่ายๆว่าเขาก็ไม่ได้มาเคลื่อนไหวอะไรแล้ว จนกระทั่งถึงวันที่ทักษิณได้กลับบ้าน คุณจะมาปลุกอะไรขึ้นมาอีก ต้องการอะไรคะ คนที่เขาเป็นเสื้อแดงจริงๆเนี่ยนะฮะมวลชนเนี่ย เขากลับไม่ได้มาคิดถึงอะไรตรงนี้แล้วอะนะคะ พรรคเพื่อไทยได้อานิสงส์อะไร คือดิฉันบอกว่าต่างคนต่างก็ได้โดนกันไปทั่วนั่นแหละทั้งพรรคเพื่อไทยทั้งคนเสื้อแดงเนี่ยเราร่วมอยู่ในเรือลำเดียวกันเราโดนเหมือนกันนะคะเพียงแต่ว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะคะ เขาเป็นในรูปแบบของสถาบันการเมือง ในขณะที่คนเสื้อแดงก็คือองค์กรนะคะก็คือเป็นกลุ่มเป็นอะไรอะนะคะ ที่ออกมาเคลื่อนไหวเพื่อที่จะเรียกร้องความเป็นธรรม